ถ้าสมมติว่าเจฟซาเตอร์เนี่ยต้องเปรียบเทียบตัวเองกับเครื่องดื่มหนึ่งชนิดจะเปรียบเทียบตัวเองกับอะไร
ผมเป็น chamomile tea แล้วกัน ไม่มีคาเฟอีน
เฮ้ย
ครับผมช่วงนี้ผมไม่ได้ดื่มคาเฟอีนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าใจเต้นง่าย ใจเต้นง่าย ใจเต้นง่าย ผมแค่ดื่มมัทฉะผมก็รู้สึกว่าใจเต้นแล้วอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ดื่มเป็น chamomile tea ผมรู้สึกว่า chamomile tea มันดูเป็นที่อะไรที่มันแบบไม่มีพิษสงแต่ว่ามันก็ช่วยให้เราแบบ relax แล้วก็เป็นมิตรต่อสังคมนะผมเป็นมิตรต่อสังคมนะ
อืมเป็นผู้ชายที่เป็นมิตรต่อสังคม
ครับ relax ไม่มีคาเฟอีนทำให้คุณใจเต้นนะครับ
อะไรคือมุมน่ารักของตัวเอง
มุมน่ารักผมเหรอผมว่าผมเป็นคนที่ชอบเปิ่นๆมั้งผมว่าเป็นคนที่ชอบทำของพัง มีมุมที่สมมุติว่าจะไม่รู้ตัวเวลาตัวเองทำอะไรที่มันแบบเปิ่นๆอยู่เช่นว่าผมเอามืออย่างเงี้ยแล้วผมมาเล่นเล่นคอมเว้ย
แล้วมุมตลกมีไหมคะนอกจากมุมน่ารักมุมอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนตลกมากนะจริงๆแล้วอย่างสีเหลือง